สวัสดีครับ ผมนายสุขสันต์มาตรประสงค์ เกษตรกรดีเด่น สาขาทำไร่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นายสุขสันต์ มาตรประสงค์ เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำไร่ จังหวัดกาฬสินธุ์ เกิดในครอบครัวที่มีอาชีพเกษตรกรรม โดยการทำไร่มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ยางพารา และข้าว ซึ่งเป็นรายได้หลักของครอบครัว
กิจกรรมทางการเกษตรณปัจจุบันนะครับกับผม หนึ่งนะครับ ก็มีการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ทั้งหมดเนื้อที่ 82 ไร่ แล้วก็มีปลูกยางพารา ไปทั้งหมดนะครับ ทั้งกรีดแล้วก็ปลูกเพิ่มเติมอีกประมาณ 23 ไร่นะครับ แล้วก็ปลูกข้าวนะครับ ข้าวอยู่ 14 ไร่นะครับ แล้วก็มีปลูกพืชไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ผลนะครับ ก็มีพวกเงาะ มะไฟหวาน พุทราพันธุ์นมสด ขนุนทวายนะครับ รวมเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่กว่าๆนะครับ วางแผนการผลิต ในรอบปีนะครับ พืชหลักๆที่ผมปลูกนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชนิดนะครับ ก็จะมีมันสำปะหลัง ยางพาราและก็ข้าวนะครับ สำหรับยางพาราก็เป็นการกรีดใช้ในรอบวันรอบเดือนนะครับ แต่ก็ไม่ได้กรีดทุกเดือนนะครับ ก็มีพักยางบ้างนะครับ แล้วก็ข้าวก็เป็นการไว้บริโภคนะครับ เหลือกินก็ค่อยไปขายนะครับ ส่วนมันสำปะหลังนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมจะเป็นคนที่คิดอย่างนี้นะครับ ผมจะปลูกมัน ผมไม่เน้นปลูกเดือนเดียวนะครับ ผมจะปลูก ทั้งหมดอยู่ 3-4 เดือนนะครับ 3-4 ครั้งนะครับ จะมีมันเดือน 4นะครับ แล้วก็มันเดือน 6 แล้วก็มันเดือน 8 แล้วก็มันเดือน 10นะครับ ปลูกอยู่ 4 ช่วงนะครับ
เนื่องจากพืชไร่เป็นพืชที่ปลูกกันอย่างกว้างขวาง ราคาผลผลิตถูกกำหนดตามคุณภาพโดยแหล่งรับซื้อ ดังนั้น จึงเลือกพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้เป็นที่ต้องการของแหล่งรับซื้อและสามารถจำหน่ายได้ราคาสูง นายสุขสันต์ มาตรประสงค์ เป็นเกษตรกรต้นแบบที่สามารถผลิตมันสำปะหลังที่มีคุณภาพและผลผลิตต่อไร่สูง โดยผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 5,000 ถึง 8,000 กิโลต่อไร่ และจำหน่ายผลผลิตโดยวัดปริมาณแป้งได้ราคาสูงกว่าเกษตรกรทั่วไป เนื่องจากมีการบริหารจัดการแปลงที่ดี มีการตรวจวิเคราะห์ดินอย่างสม่ำเสมอ ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน บำรุงดินด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับการใช้ปุ๋ยเคมี นายสุขสันต์ มาตรประสงค์ ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต โดยได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ มีการจดบันทึกข้อมูลบัญชีต้นทุนการผลิต เพื่อให้ทราบต้นทุน รายได้ และกำไรสุทธิ มีการใช้แอปพลิเคชันด้านการเกษตร เพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบอาชีพ และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการการผลิต ได้แก่ แอปพลิเคชันพยากรณ์อากาศ แอปพลิเคชันลิง แอปพลิเคชันรู้ดินรู้ปุ๋ย เป็นต้น นอกจากการเป็นเกษตรกรต้นแบบแล้ว ยังร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาฬสินธุ์ จัดทำแปลงทดสอบพันธุ์มันสำปะหลัง พันธุ์ระยอง 15 จำนวน 2 ไร่ เพื่อศึกษาปริมาณผลผลิต เปอร์เซ็นต์แป้ง ลักษณะประจำพันธุ์ โดยทำหน้าที่เก็บข้อมูลให้กับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาฬสินธุ์ เพื่อวิเคราะห์ เปรียบเทียบความเหมาะสมของมันสำปะหลังแต่ละสายพันธุ์ในพื้นที่ตำบลเชียงเครือ เพื่อนำไปพัฒนาและเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์แก่เกษตรกร ในการพัฒนาให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมาย มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับ BCG โมเดล ตลอดระยะเวลาในการประกอบอาชีพการเกษตร นายสุขสันต์ มาตรประสงค์ มีความภาคภูมิใจในอาชีพการเกษตร เพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ยั่งยืน สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตนเองและครอบครัว และจะไม่หยุดคิดที่จะพัฒนาให้สมกับที่เป็นเกษตรกรดีเด่น เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรในชุมชน